คลิป 3 ครับแชมป์โลกไทยูโทโร่สถิติชนะ 28 ครั้ง แพ้เพียง 11 ครั้ง ซึ่งมันก็เป็นการแพ้ช่วงแรก ๆ ที่เขาเริ่มเข้า BJJ นะครับชนะ submission 12 ครั้ง คิดเป็น 43%ชนะคะแนน 5 ครั้ง คิดเป็น 18% 3 ท่าหลักๆ ที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ ท่าแรกครับ Down choke คือมันเป็นท่าล็อกคอนะครับที่มีแขนคู่ต่อสู้เนี่ยติดอยู่ในนั้นด้วย แล้วท่านี้เนี่ยเขาเคยสยบคู่ต่อสู้ใน ONE Championship มาแล้วทำสำเร็จมาแล้ว 3 ครั้ง ท่าที่ 2 ครับ kneebar นั่นก็คือการล็อกเข่าสยบคู่ต่อสู้มาแล้ว 3 ครั้ง ส่วนท่าที่ 3 rear naked choke 2 ครั้ง จุดเด่นของไทยครับผมว่าอยู่ที่ความเร็ว เขาเป็นนักกีฬาที่สามารถเปลี่ยนจังหวะได้รวดเร็วมากๆ คือแบบว่าสมมุตินอนอยู่ท่าหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปอีกท่าหนึ่งซึ่งเวลาเขาเห็นจุดบอดคู่ต่อสู้นะเขาจะเปลี่ยนไปจุดนั้นทันที และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นนักกีฬาที่สามารถคุมเกมคืออยู่ในจุดที่ได้เปรียบตลอดสามารถคุมจังหวะตรงนี้ได้สม่ำเสมอมากๆ ไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้ง่ายๆ ส่วนผลงานครับ อันดับ 4 ADCC Championship ปี 2019 อันดับ 3 ADCC Championship 2022 แชมป์โลก WNO Who is Number One 2 รุ่น รุ่น 175 แล้วก็รุ่น 185 ปอนด์แชมป์โลก IBJJ Nogi ปี 2022 และปี 2023 สถาปนาตัวเองเป็นแชมป์โลก One Championship กติกาปล้ำจับล็อก รุ่นเวลเตอร์เวท 185 ปอนด์